ทุกคนค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นแจ่วขิงแบบว่าสูตรอีเดาเฮ็ดเรียบร้อยเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งอันนี้ก็จะมีเครื่องของเรานะคะข้าวปุ้นแล้วก็ผักแล้วก็ผักลวก นิดๆน้อยๆตามมีตามเกิดค่ะแล้วก็เครื่องปรุงผงชูรสน้ำตาลบักพริกป่นแล้วก็อันนี้เลยตำแบบว่าเดาๆก็สิมีบักพริกกับขิงกับกระเทียมประมาณสองกีบแล้วก็น้ำปลาแดกอันนี้ค่ะปลาแดกปลาแดกนี่มันสิบ่คือปลาแดกอยู่แล้วทุกคนใส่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 น้ำร้อนไปแล้วเด้อใส่น้ำร้อนไปแล้วหนูหนูลืมกดอันอัดว่าหันแล้วก็ใส่อันนี้ไปแล้วเออใส่แก้วขิงบักพริกแก้วขิงไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่เส้นข้าวปุ้นไปแล้วบัดที่นี่ใส่ผงนัวนะคะทุกคนนิดหน่อย <laughs>
ข้าวปุ้นแจ่วขิงอยู่แล้ว
นิดหน่อยนะคะ
นี่คุ้มขมับ
อ่ะใส่น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งเนาะพี่ลาสิกล้ากินบ่วันนี้ปลาแดกนี่เฮาก็สิเป็นปลาแดกขวดเฮานี่ล่ะตามมีตามเกิดเฮาเนาะเออ
กินที่ไหน
แม่นเฮาก็บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าปลาแดกเฮาบ่ได้แบบเป็นปลาแดกปรุงคือของเขาเจ้าแหมของเขาเจ้ามันสิเป็นปลาแดกปรุงเด้
คน ยากนะพอพี
ปลาแดกปรุงแล้วก็เป็นปลาแดกที่แบบบ่ได้บ่ได้เค็มแฮง
บ๊อบ
ใส่ผักลวกใส่นี่แล้วก็สิเด็ดผักใส่ผักแค่วเลื่อยนะคะผักซีกลัวมันยังไม่เผ็ดนะ
โอ้เป็นโอ้เป็นตะพริกพริกตำพริกอันเนี้ย
กลัวไม่ได้กินขิงหลายโพดว่ะ
บอกว่านางผิดสูตร
ว้าว
อืมเอาไปม้าอยู่เนาะ
เอาได้ตามมีตามเกิดนะคะมันก็สิได้ประมาณนี้ทุกคนนี่ได้แบบผักลวกอืมก็ได้อยู่แต่ว่าเส้นข้าวปุ้นมันก็ไม่ได้แซ่บเหมือนของเขาไง
อ่ามันเส้นสด
ลองทำกินดูนะทุกคนนะได้อยู่